วัสดีครับ SUV ที่ดู มีรสนิยมครับ ก็เป็นคำถามที่ท่านลูกอ่า ไม่ใช่ท่านลูกค้า <laughs> ท่านผู้ชมถามเข้ามานะครับ อยากให้บังแนะนำ โดยบอกว่าต้องการ SUV ที่ดูมีรสนิยม ก็ต้องคุยกันละครับว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ โดยสรุปก็คือว่าอยากได้ SUV ในยุค เก้าสิบ ที่ราคาไม่แรงนะครับ แต่ว่าดูมีรสนิยม สมกับเป็นยุค เก้าสิบ ครับ อ่า ที่ท่านผู้ชม มองไว้ก็คือ CRV กับ อ่า Jeep Cherokee ครับ อ่า ก็เป็นคู่เปรียบเทียบที่น่าสนใจครับคือในสมัยนั้นน่ะ สมัยตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะ ที่ยังเป็นมือหนึ่งอ่ะนะครับ ราคามันก็อยู่ประมาณล้าน ล้านกว่าบาทนะ ล้านนิดๆครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแพงสำหรับสมัยนั้น เพราะว่า สมัยนั้นนี่กระบะก็อยู่คันหนึ่ง สามสี่แสนเองมั้งนะ อืม อันนี้ก็แพงกว่า กระบะก็สามเท่า สี่เท่านะครับสามสี่เท่านี้ก็ถ้าเทียบกับสมัยนี้ที่กระบะคันละอ่าหกแสนก็เท่ากับว่ามันเป็นรถคันละสองล้านกว่านะ ก็อ่ะก็ถือว่าแพงอ่ะนะ มันก็ไม่ใช่รถสำหรับคนรวยอะไรหรอกครับ สมัยนั้นน่ะ มันก็เป็นรถสำหรับคนที่ค่อนข้างจะพอมีตังค์แล้วกันนะ ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รวยหรอก ก็พอมีตังค์บ้างอะนะ อ่า โดยส่วนตัวบังเนี่ย บังก็ไม่เคยเป็นเจ้าของ CRV ครับ แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ย บังก็ รู้สึกว่ามันเป็นรถแบบว่า ไม่ไม่ถูกไม่ถูกจริตของบังอะนะ มันไม่แรง มัน มันไม่ใช่ขับสี่แบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะ มันเป็นขับสี่แบบ เอ ดับเบิลยู ดี ก็คือขับสี่ตลอดเวลานะ แล้วก็ก็คือมันจะลุยลุยไม่ได้ไม่ได้ขนาด ขนาด Jeep Cherokee อ่า แล้วก็ แล้วก็มันมันดูก๋องแก๋งอะนะครับ <coughs> ในขณะที่ Jeep Cherokee เนี่ย มันก็จะดู ดูแข็งแรงกว่า แล้วก็เป็นขับสี่ตลอดเวลา เอ้ยไม่ใช่เป็นขับสี่แบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ซึ่งสามารถลุยได้จริง แล้วก็ มันก็แรงนะ เครื่องเนี่ย สำหรับ CRV เนี่ยมันเป็นเครื่องสี่สูบ สองพัน นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่น่าผิดหรอก แล้วก็ ของ Jeep เนี่ยจะเป็นหกสูบ สี่พัน หกสูบเรียงนะ สี่พัน อันนี้ก็จำไม่ผิดหรอก นะ <laughs> ครับ อ่า ก็แน่นอนล่ะครับ <laughs> สี่พัน กับ สองพัน นะยังไง สี่พัน มันก็แรงกว่า แล้วมันก็ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เครื่องที่แบบ เน้นสมรรถนะในการแบบ ในการซิ่งอะนะ แต่ว่าด้วย กำลังของมันเนี่ยก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ม้าแล้วมั้ง ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ขนาด สี่พัน ซีซี เนี่ยมันก็ ก็ขับใช้ได้เลยแหละนะ เอาเป็นว่ามันก็แรงแรงพอๆกับ ไอ้ พวก พี พี วี สมัยนี้แหละ อาจจะแรงกว่าด้วยนะครับ มันก็ไม่เคยขับเทียบกันนะครับ อืม บังก็เลยมีความนิยมมีความชื่นชอบใน Cherokee มากกว่า แล้วก็ มีความแบบว่า ดูถูกดูแคลนใน CRV อะนะ แต่พอเวลามันผ่านไปเนี่ย บังก็ว่ามันก็ CRV มันก็ดีนะ <laughs> มันมันก็คือไอ้ไอ้ขับสี่ตอนแบบตลอดเวลาที่มันเหมือนจะลุยไม่ได้อะเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไงครับ เราก็ไม่ได้เอาไปลุยอยู่แล้ว ส่วนไอ้ ขับสี่แบบพาร์ทไทม์มันก็ มันลุยได้ แต่เราก็ไม่ได้ลุยอยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องนี้มันก็ มันก็ไม่ได้มีผลอะไร แล้วก็ การใช้งานอ่ะ มันมันก็ใช้เป็นรถขับเที่ยวได้ได้เหมือนกันอ่ะ ความเร็วสูงสุดก็ CRV รู้สึกจะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนอ่า Cherokee ได้ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ ก็ ก็เราก็ไม่ได้ขับตรงนั้นอยู่แล้ว <laughs> นะ ทุกวันนี้ในทุกวันนี้มันไม่มีถนนที่เราจะขับแบบนั้นได้แล้วนะ ที่จะขับแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยอะไรอย่างนั้นมันไม่มีนะ มันขับไม่ได้ไม่บังไม่เห็นตรงถนนตรงไหนที่มันจะขับได้เลยนะ อืม ดังนั้นพอมาถึงวันนี้บังว่ามันก็เป็น คู่แข่งที่สูสีสมเหตุสมผลกัน ว่ามันมันก็เป็นรถที่ ใช้งานในทำนองขับท่องเที่ยวที่ดูมีรสนิยมก็ไม่ทราบนะครับว่าหมายมันใช่แบบนี้หรือเปล่าดูมีรสนิยมอ่ะ อ่ะแต่ท่านผู้ชมบอกว่ามันไอ้สองคันนี้ถ้าขับไปเที่ยวเนี่ยมันจะดูมีรสนิยมอ่ะก็ก็ประมาณนั้นละกัน มันก็มันก็คงอาจจะใช่อะนะเพราะว่าถ้าเราอ่ะเห็นรถ Cherokee สวยๆเนียนๆเดิมๆ CRV สวยๆเนียนๆเดิมๆเนี่ยเราก็จะมองมากกว่าที่จะไปมองไอ้รถสมัยปัจจุบันนะนะ เออประมาณนั้นน่ะก็อาจจะนี่อาจจะเป็น คำนิยามของรสนิยมของท่านผู้ชมก็ได้นะ ก็แล้วแต่ ภายใน ภายในครับแคบครับครับแคบทั้งคู่อะครับนะ CRV เนี่ยเขาคันเล็กอยู่แล้วมันแคบก็ไม่แปลกแต่ว่า Cherokee เนี่ยมันก็ไม่ใช่คันใหญ่แล้วมันก็การออกแบบเนี่ยมันก็ ก็ออกแบบแบบ แบบแคบๆ <laughs> นะครับภายในเนี่ยมันคับแคบแล้วเบาะก็พับไม่ได้เหมือน เหมือน พี พี วี ในปัจจุบันนะครับเบาะเบาะทั้ง CRV ทั้ง เอช อาร์ วี ก็พับไม่ได้นะ แล้วก็ ก็นั่นแหละครับมันก็อาจจะเป็นรสนิยมแบบหนึ่งละมั้งที่มันจะลำบากลำบากหน่อยก็มันก็ใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับในวันนี้ถ้าซ่อมในสภาพที่ ที่ดีๆอ่ะนะอ่าราคาวันนี้ก็ ก็พอๆกันเหมือนเดิมครับก็คือเริ่มต้นก็ประมาณแสนบวกลบนะครับจนถึงคันที่สภาพดีๆเขาก็ ปล่อยที่ห้าแสน ขึ้นไปนะมีมีนะครับ CRV ตัวแรกเนี่ยสภาพดีๆเนี่ยเขาขายห้าแสนนะ แล้วก็ เช่นกันครับไอ Cherokee เนี่ยสภาพดีๆเดิมๆเนี่ยเขาก็ขายกันห้าแสนนะอ่าก็ถือว่าสูสีกัน อะไรก็ พอกันละครับอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่จริง มันอะไหล่ Cherokee มันจะไปสู้อะไหล่ Honda ได้ยังไงมันการหายากหาง่ายแล้วก็ราคาอะไหล่นะครับแต่แต่มาถึงวันนี้ มันก็ชัดเจนแล้วล่ะครับว่ามันก็ไม่มีอะไหล่พอๆกันน่ะแล้วก็มีอะไหล่พอๆกันน่ะ อย่าง CRV เนี่ยมันจะมีปัญหาคือ เฟืองท้ายอ่ะมันมีปัญหาครับ ส่วนมากเขาก็เลยต้องถอดออก แล้วก็ไม่ใช่แค่เฟืองท้ายนะครับไอตัวชุด transfer เนี่ย ชุดที่แบ่งกำลังหน้าหลังเนี่ยมันก็มีปัญหาเขาก็เลยต้องถอดออกแล้วมันไม่มีอะไหล่หรือมีแต่ราคาแพงมากนะก็ถึงได้บอกไงครับว่าคันสภาพดีๆเดิมๆเนี่ยห้าแสนอ่ะเขาเขาก็ยังไม่ไม่ชอบไม่อยากจะปล่อยเลยไปขอซื้อเขาเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ย ไปถ้ามันไม่มีมันลำบากนะก็ไปซื้อ พี พี วี มาขับไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเจ้า Cherokee เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ขายมาก ท่านลองดูหนังฝรั่งอ่ะ ทุกเรื่องอ่ะนะครับแม่งมีรถ Cherokee หมดนะ มันเป็นรถที่ขายมากจริงๆ แม้แต่ในไทยอ่ะดังนั้นเนี่ยอะไหล่มันก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีนะครับก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ก็ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องเข้าอู่เฉพาะทางก็คือเฉพาะรุ่น <laughs> นะเฉพาะรุ่นไปเพราะว่าอู่ทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่มีความชำนาญแล้วก็ไม่มี อ่าแหล่งอะไหล่ครับบางอู่เนี่ยเขาก็ซื้อรถมาแยกอะไหล่ขายเลยก็มีสำหรับอู่เฉพาะทางนะครับก็ มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าจะย้อนไป อยากจะพูดถึงอีกรุ่นหนึ่ง คือ Land Rover Freelander นะครับ อย่างที่คุณพ่อบางใช้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรครับ เพราะจริงๆมันมีอะไหล่แล้วอะไหล่มันก็ไม่ได้แพง แล้วมันก็ไม่ไม่เสียไม่จุกจิกไม่อะไรนะ ก็นั่นแหละครับ ราคามันก็ค่อนข้างแรงอยู่ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถูกอะนะ ก็ไม่ใช่แบบว่า ไอ้คันที่มันวิ่งได้จริงจังอ่ะมันก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ขายแล้วครับแสนกว่าบาทเขาก็ขายสองแสนสามแสนกันขึ้นไปนะหรือเขาก็อาจจะไม่ขายเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน คือคนใช้รถพวกนี้มันก็ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วล่ะนะจะไปขอซื้อเขา พูดไม่ดีมันก็จะไม่เข้าหูกันซะเปล่าๆดังนั้นก็ แต่ถ้าเจอบางทีเขาก็อาจจะขายถูกๆแบบว่า อ่าเจ้าของรถน่ะได้เดสมอลเล่เทงถึงไปแล้วแล้วทายาทก็คิดว่าไอ้รถพวกนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรก็อาจจะขายในราคาถูกๆก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวง <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ แล้วเลือกคันไหนดี มันก็สูตรบังอะนะครับการเลือกรถอะ ท่านเลือกคันที่ท่านชอบอะครับถ้าท่านเห็นว่า CRV มันสวยอะท่านก็ซื้อ CRV ถ้าท่านเห็นว่า Cherokee มันสวยท่านก็ซื้อ Cherokee เพราะว่าอย่างที่เล่าไปทั้งหมด มันมันก็พอๆกันน่ะคือคือกันน่ะนะในเรื่องการซ่อมบำรุงอะไร ความกว้างสมรรถนะการใช้งานอะไรมันก็พอๆกันน่ะนะก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันก็ขับเที่ยวเราก็ขับเที่ยวอะครับไม่ใช่ขับซิ่งนะแล้วก็ท่องเที่ยวไม่ได้แข่งรถก็มันก็ใช้ได้ ความเร็วสูงสุดเนี่ยร้อยแปดสิบ สองร้อยเนี่ยมันเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะก็แต่มันมีให้มาเนี่ยก็เกินพออัตราเร่งมันก็อาจจะไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดอะไรมากแต่ว่ามันก็เพียงพอครับ เดินทางขึ้นเขาขึ้นดอยสบายทั้งคู่ครับ สี่พัน ซีซี ถ้าไม่ไหวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะส่วน CRV สองพัน ซีซี มันก็เกินเกินอยู่แล้วนะครับ สองพัน ซีซี ก็ไม่เล็กนะตัวถังมันก็เบา มันหนักเท่าไหร่เองตันสองตันสามเองมั้งนะไอ Cherokee ก็หนักตันห้ามั้งนะเบากว่า พี พี วี เยอะ นะส่วนไอ CRV ก็เบากว่า CRV ตัวปัจจุบันเยอะครับเครื่องก็ สองพัน ก็ไม่น้อย อ่าความทนทานจุกจิกอะไรก็เขาแก้ปัญหาไปหมดแล้วล่ะครับนะ <laughs> มันกี่ปีแล้วล่ะครับสามสิบปีประมาณสามสิบปีแล้วเขาแก้ปัญหาไปหมดแล้วครับไม่ต้องห่วง หรือถ้ามันมีปัญหาก็มันก็เป็นปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องเบนซินอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใหญ่ๆหรอก มันพังก็มันไม่พังง่ายๆอ่ะนะก็ดูดูแลให้ดีแค่นั้นก็พอ อะไรอะไรมันก็พอมีไม่ยากไม่แพงด้วยครับอ่ะ แล้วแล้วเมื่อกี้พูดถึง Freelander Freelander เอาไงดี บังก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าถ้าเป็นบังบังก็คงจะไม่ไป Freelander อ่ะ นอกจากว่ามีคนขายให้ถูกๆอ่ะนะ ก็เพราะว่า Freelander เนี่ยเขาจะ วงมันจะแคบแคบกว่า เนื่องจากว่ารถมันก็ขายไม่มากอะไหล่มันก็น้อยนะ แล้วก็อู่เฉพาะทางคนที่ทำเป็นมันก็น้อยนะ ก็ จะยุ่ง ดังนั้นก็เอาแบบ สากลเรียกว่าอะไร <laughs> เอาแบบ ตัวนิยมดีกว่า ก็คือ CRV กับ Cherokee เนี่ยก็ เหมาะสมครับ อ่า แล้ว Land Rover อ่า พวก Discovery พวกอะไรอย่างเงี้ยล่ะ โอ้ยอย่าครับ อย่า อย่านะ อย่า อย่าไปพวกนั้นนะ มันยุ่ง แล้วถ้าเป็นพวก อ่า Trooper ไออะไรไอสมัยนั้นนะนะ ที่มันเป็น SUV ขับสี่ พาร์ทไทม์อ่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี อ่ะ ดีไหมก็มันก็ดีนะครับ แต่อ่ะวันนี้เราคุยกันแค่สองอันนี้ก่อน นะ ไอ้ Trooper นี่ก็ดี แต่ว่าอย่าไปหวังว่ามันจะแรงมันจะอะไร มันก็ไปของมันได้อะครับเอาเอาเอาประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวยาวไปรุ่นอื่น ชักจะไปรุ่นอื่นละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ